หากระเป๋าอยู่ไหนหาดู
น่าว่าคนแต่อย่างเงี้ยวันแล้วต้องเอาก็อย่างอย่างเงี้ย
ไม่
แล้วก็อย่างเงี้ยเดี๋ยว
ฮะ
ก็อย่างเงี้ยอ่ะ
ก็แล้วกระเป๋าแล้วกระเป๋าเก็บไว้ไหนอ่ะ
ฮะ
เก็บไว้ไหนกระเป๋าอะ
ไม่ไม่ใช่จุดรับนี้
ไหนกระเป๋าหาดูดีๆกระเป๋าน่ะ
อ๋อ ลั่งนั่นแหละก็แย่งก็แย่งตีไปฮะ
กลางแกแกก็กลางล่างซึ่งแก
เออ แรกกำลังแรกเรือนอยู่ว่าเรือนแค่ไปเอาโจมันทำไมไม่ไม่ทำไม่ทำไม เออคนละร้อยเปล่าอ่ะ
ดูหน้าเอ้ยรักกันเนี่ย
ย่าบอกข้าวก็จะกิน
จนหวังว่าคนร่างนี้เลย
อืม
มันเล่นได้อะ
ดี ไอ วาย เหลือเกิน
ตั้งมือตั้ง
สอง
ไม่รู้หรอกไอ้สิ่งที่เขาพูดอะจริงหรือไม่จริงแพ้เปล่าเจ้าหน้าที่รัฐแพ้ไหมเจ้าหน้าที่รัฐแพ้ไหมอันนี้ไม่รู้แต่เจ้าตัวชี้บอกคุณแพ้และทีนี้เนี่ยถามว่าคลิปนี้เนี่ย
นั่งดูเหลนผ่านโทรศัพท์นะคะ
เราไม่ชอบมันนะเนี่ย
ฮะ
เราไม่ชอบมันเลย
นั่งดู
อิสราเอล เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนยืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็ม
อันนี้ก็
ที่ยกคนไทยและดูแล
อืม
ทะเล
ไปทะเลเหรอวันนี้พาย่าไปเที่ยวทะเลใช่ไหม อืม พาย่าไปเที่ยวทะเลใช่ไหมวันเนี้ย อืมเห็นไหมวันนี้ย่าแต่งตัวสวยเลยนะไปเที่ยวทะเลนี่ย่าตื่นเต้นมาเที่ยวนะคะทุกคนเนี่ยพายายมาเที่ยว
แบบนี้เนี่ยลองฟังดูนะคุณผู้ชมมันส่งผลสุขภาพนะด้วยความที่มินชอบกินกาแฟหวานมาตลอดชีวิตเนาะน้ำตาลสามนมข้นหวานสองครีมเทียมหนึ่ง
แกล้งแม่ แกล้งคนแก่ โปะโปะโปะ
สวยสวยสวย แม่ลง
คนนี้เขารักสวยรักงามค่ะ
อย่าง